ครับผมก็สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมกลับมาเจอกันอีกครั้งครับสำหรับช่องรถไถมือสอง นะครับจาก เคเอสแทรกเตอร์ หนองกี่บุรีรัมย์สำหรับคลิปนี้มีรถราคาถูกๆมานำเสนอนะครับ มีทั้งค่ายยันม่าแล้วก็คูโบต้านะครับเดี๋ยวจะรีวิวรถที่จอดอยู่โซนนี้เอาสัก 4 คันคลิปนี้ 4 คันราคาเบาๆนะครับ เริ่มต้นด้วยยันม่า39 คันนี้แล้วกันนะครับยันม่า39 รถมาใหม่ครับตัวนี้ เล่มปี 61 จะได้อุปกรณ์ใบดันผันหลังนะครับใบดันหน้ากับผานหลังผานตัวติดรถจะเป็นผาน3นะครับ ผาน3เล่มปี 61 รถเครื่องเกียร์ไฮดรอลิกดีนะครับผม เครื่องเกียร์ไฮดรอลิกดี นะครับ ตัวนี้ ราคา เอาไป 229,000 บาทครับคันนี้ 229,000 บาทใบดันผานหลังนะครับเล่มปี 61 นะครับ แล้วก็แถมส่งฟรีนะครับราคานี้ส่งฟรี300 โล นะครับ FC ท่านใดสนใจก็โทร 0892832911 ครับ 0892832911 ครับผม ขายทั้งเงินสดและเงินผ่อนนะครับคันไหนมีเล่มเราจัดไฟแนนซ์ได้ตัวนี้ ถือว่าฟรีดาวไปเลยครับยันม่าคันนี้นะครับจัดฟรีดาวได้นะครับเพราะว่ายอดจัดได้ถึง 220,000 ครับตัวนี้ยันม่า39 แรงนะครับปี 61 จัดได้ถึง 220,000 เพราะนั้นก็คันนี้ฟรีดาวได้นะครับถ้าเป็นเงินผ่อนนะครับผม หรือจะเป็นเงินสดก็ 229,000 บาทราคานี้ส่งฟรี300 กิโลนะฮะ FC ท่านใดสนใจที่กำลังมองหายันม่าตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ shuttle นะครับยันม่า นะครับ สภาพนี้นะครับ 229,000 บาทถัดมาจะเป็นยันม่า35 บ้างนะครับ 352T ตัวนี้เล่มปี 52 ราคา 179,000 บาทนะครับผม 179,000 บาทหน้าหลังเล่มทะเบียนพร้อมนะครับผม ตัวนี้ราคาเบาๆครับยันม่าคู่นี้ถัดมาคูโบต้าด้านหลังถูกกว่ายันม่าอีกครับคันนี้เดี๋ยวนะเข้าไปดูด้านในนิดตัวจะเป็นคูโบต้า34แรงครับคูโบต้า34แรง <coughs> สภาพนี้นะครับใบดันผานหลังแต่ไม่มีหลังคา <laughs> นะครับเล่มทะเบียน 149,000 บาทครับ 149,000 บาทเท่านั้นเองถูกๆเลยครับขายตามสภาพนะครับผมเอาไปเช็คเพิ่มเติมนิดหน่อยครับราคานี้ นะครับถัดมาก็จะเป็น45แรง คูโบต้า45 DI ตัวนี้ก็รถเดิมๆแต่ได้ยางหน้าใหม่ครับยางคู่หน้านี่ของใหม่นะครับ เพิ่งเปลี่ยนใหม่ๆเลยนะครับแต่รถเดิมๆเครื่องเดิมไม่เคยแกะคลัตช์ยังไม่เคยตัดนะครับคันนี้นะดูครับ คลัตช์ยังไม่เคยตัดท่อนเครื่องเดิมไม่เคยแกะนะเครื่องเกียร์ไฮดรอลิกดีนะครับ ก็มีซีลล้อหลังครับที่เท่าที่มองเห็นซีลล้อหลังซ้ายนะครับ มีเยิ้มมีเปียกๆอยู่ท้ายก็เดิมๆแห้งๆครับมีเปียกแค่ซีลล้อหลัง ได้ใบดันผานหลังผาน6ตาช้างนะครับผม ตัวนี้ 4508 DI 4508 DI ตัวนี้น่าจะเริ่มปี 53 นะครับ รถเดิมๆยางหน้าใหม่เครื่องเดิมคลัตช์เดิมไม่เคยแกะนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 249,000 บาท 249,000 บาท นะครับผม 45 DI นะครับ ก็ถูกๆครับ 149,000คูโบต้า 34 แรง หน้าหลังเล่มทะเบียนแล้วก็ 45 DI ก็ 249,000 บาทนะครับ ยันม่าก็ 179,000 กับ 229,000 สนใจคันไหนโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ครับ สดผ่อนว่ามาสี่คันนี้มีเล่มทุกคัน จัดไฟแนนซ์ได้ทุกคันนะครับ มีทั้งฟรีดาวน์และก็ใช้เงินดาวน์ สะดวกแบบไหนก็โทรมาคุย 089 283 2911 ครับ 089 283 2911 เคแทรกเตอร์หนองกี่บุรีรัมย์ยินดีให้บริการนะครับผม ถูกใจก็ลองแวะมา เยี่ยมชม หรือจะ โทรหรือไลน์มาขอคลิปเดียวๆ คันไหนเจาะจงมาได้เดี๋ยวเราจัดการให้นะครับผมส่งรายละเอียดต่างๆ เพิ่มเติมให้ถ้า FC สนใจนะครับผมหรือจะเป็นรถรุ่นอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น New Holland Ford ก็มีครับ Ford เพลาเดียว189,000 New Holland ก็200,000กว่าบาท หรือจะเป็นยันม่าแบบเก็บงานแล้วครับ39ตัวนั้นก็200,000กว่าๆนะครับหรือจะเป็น 47 SP นะครับอย่างนี้สภาพนี้เก็บงานให้ยางใหม่ๆ4เส้น ราคาก็อยู่ประมาณ 400,000นะหรือจะเป็นตามสภาพนี้ก็300,000กว่าบาท หรือยันม่า39คันนู้นก็ปี59รีวิวไปแล้ว 239,000 บาทถูกๆครับนะครับ สภาพเดิมๆหรือจะเป็นรถรุ่นอื่นๆนะครับ FC ท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมมาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะสั้นนิดนึงนะไม่เกิน 5 นาที ก็ฝากเอาไว้ 4 รายการหลักๆ ราคาถูกๆครับ เริ่มต้น 149,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านลาไปก่อนครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ